สวัสดีค่ะ หายไปนานนะคะ แต่ว่ากลับมาคราวนี้ก็มีคลิปรีวิวมาฝากนะคะ ก็จะเป็นจัดเต็มเลยเกี่ยวกับเรื่องพวกรองพื้น BB อะไรต่างๆ เพราะว่าก่อนอันนี้เคยรีวิวเฉพาะ รองพื้นของซิสเล่กับ BB Cream Baby Kit ที่สำหรับใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหม แล้วมันจะ ก็มีหลายๆคนถามเข้ามาอีกว่า แต่ถ้าแบบว่าจะไปงานแต่งงานล่ะคะ แบบแต่งหน้าเองไม่ได้ไปให้ช่างแต่งให้หรือว่า รับปริญญาแต่งหน้าเองบ้าง ไปออกอีเวนต์ไป ถ่ายงานไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ต่างๆที่ต้องเน้นการปกปิดเยอะๆ หรือว่า เข้ากล้องเข้าอะไรอย่างงี้ จะแบบไม่ได้อยากเอาบางเบา อยากเน้นแบบปกปิดรอยต่างๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบใช้ของอะไรดี ใช้รองพื้นของอะไรดีนะคะ เดี๋ยวค่ะติ๊กก็จะมาแนะนำในคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าใครแบบว่าไม่มีเวลานู่นนี่นั่นไปให้ช่างแต่งให้ แล้วก็ต้องเน้นรองพื้นที่ปกปิดได้แบบแน่นๆเลย แล้วก็ภายในตัวเดียวเนาะ เพราะว่าอย่างช่างแต่งหน้าเขาจะทำหลายขั้นตอนมาก อย่างเราไม่ได้เป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพ แล้วก็จะแบบทาแค่ตัว2ตัวนี่นะคะ ที่ก็จะมาแนะนำถ้าแบบว่าไปแต่งหน้าแน่ๆเลยนะ ยกตัวอย่างไปออกไปงานบวชไปงานอะไรที่แบบว่าอยากแบบแน่นๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะลงเป็นตัวนี้ก่อนนะคะ เป็น professional นะคะ สำหรับคนที่แบบมีรูขุมขนเยอะนะคะ แต่ถ้าใครหน้าเกลี้ยงหน้าเนียนอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องไปซื้อมาใช้เนาะ สำหรับแคตตี้ก็ลองใช้ในบางโอกาสนะคะ เพราะว่าความจริงแล้วเราก็เป็นคนรูขุมขนปกตินะคะ แล้วนี่ก็เป็นอีกอันนึงก็คือเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ นี่ La Base Pro สำหรับคนที่หน้าไม่ค่อยเรียบเนียนเท่าไหร่ เช่นมีพวกสิวบ้างอุดตันบ้าง คือทาไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปหรือว่าผสมไปกับตัวรองพื้นเลยมันจะทำให้ เวลาเราลงรองพื้นหรืออะไรมันจะเกลี่ยได้ smooth ขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ ต่อมาถึง เรื่องรองพื้นที่สามารถปกปิดได้แน่นๆ ซึ่งวันนี้คตี้ก็ทามาให้ดูนะคะ ว่ามันปกปิดแน่น แล้วมันก็โอเค มันไม่ดูแบบแน่นเป็นปูนเป็นอะไรนะคะ ให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ ปกปิดแน่นจริง แต่ว่าก็ยังแบบเห็นสิวเพราะที่ไม่ได้กบพวกคอนซีลเลอร์หรือ corrector อะไรเลยนะคะ ที่ไม่ได้ใช้พวกนั้นเลย ก็นี่นะคะเป็นของ เคเดโปนะคะ เป็นรุ่นกระปุกอย่างนี้เลย ถ้ารุ่นอื่นมันจะบางเบากว่านี้นะคะ คือรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ปกปิดได้แบบได้แน่นสุดนะคะ จากที่การถามพี่ที่เคาน์เตอร์มา เปิดฝาก่อน เปิดฝามาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วมันจะให้หมุนหมุนที่ก้นมัน แล้วมันจะออกมาอย่างนี้ แล้วก็แตะ แตะใช้นะคะ ซึ่ง วิธีการเกลี่ยให้มันออกแน่นแล้วก็ไม่เป็นคราบที่สุดนะคะ ก็คือเอานิ้วจิ้มแล้วก็กดกดกดทีละจุด กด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 อย่างนี้ทีละจุดจะแบบไม่ถูไปอย่างนี้นะ หรือว่าถ้าใครมีพวกไอ้ เนี่ยฟองน้ำนะคะ ก็ใช้ฟองน้ำกดกดกดเอามันจะแน่นกว่า แล้วมันก็จะแบบปกปิดได้ดีกว่า และไม่เป็นคราบกว่า แต่คตี้ถนัดใช้มือนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ซึ่ง เอฟเฟกต์ออกมาก็เป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบปิดพวกแบบรอยกระอะไรเงี้ยค่ะตี้ได้มิดเลย แล้วตี้ก็แบบไม่จำเป็นต้องแบบคอยลงคอนซีลเลอร์ทีละจุดทีละจุดทีละขั้นตอน เพราะเราแบบว่า รีบๆนะคะ ก็แบบนี้นะคะ แล้วคัตตี้ก็ตามด้วยแป้งฝุ่นเลย แป้งฝุ่นของลอล่านะคะ ตัวนี้เหมือนเดิม ไม่ได้ตามด้วยแป้งพับอะไรอีกแล้ว เพราะมันก็ปิดแบบได้มิดแล้วนะคะ อันนี้ก็ถ้าใครแบบไปรับปริญญาแต่งหน้าเองก็ใช้อันนี้ก็โอเคใช้อันนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าไปพวกงานแต่งงานไปอีเวนต์ไปอะไรถ่ายรูปเยอะอะไรเงี้ยใช้ได้เลย แต่ว่าสำหรับใครที่ น้องๆที่ดูอยู่นะคะแล้วงบน้อยนะคะ เพราะอันนี้มันจะค่อนข้าง ราคาแพงนิดนึงนะคะ อันนี้มันราคา 4,900 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าน้องๆที่แบบว่า งบน้อยๆอยู่ก็ลองเป็นตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน คือเวลาถามช่างแต่งหน้าเขาจะแนะนำเป็นตัวนี้ทุกคนเลยนะคะ ของ Revlon Color Stay นะคะ อันนี้ก็ปิดมิดเหมือนกัน แต่คาตี้รู้สึกว่าอันเนี้ยมิดกว่า แต่คาตี้รู้สึกว่าอันนี้มันดีกว่านะ แต่ว่าอันเนี้ยก็ดีนะคะ ในราคาที่ถูกกว่าเยอะเลย อันนี้ 400 ประมาณ 490 บาท มันก็ถูกกว่าแบบ 10 เท่าเลยหรือเปล่า คำนวณไม่ถูก <laughs> อ่าฮะ ก็ เขย่าเขย่านะคะ แล้วก็วิธีทาก็ทาเหมือนกันเลย แล้วก็เคยลองทดลองใช้แล้วนะคะ ก็หน้าแบบไม่เยิ้มจนถึงเย็นเลยนะคะ ก็เป็นอีก item หนึ่งเนาะ ถ้าแบบน้องๆเรียนมัธยมอยู่อะไรอย่างนี้ ใช้อันนี้ก็พอดีเหมือนกันนะคะ ช่างแต่งหน้าเลยคอมเมนต์เยอะมาก นะคะ ลองเลือกดู แล้วก็ เท่านี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งฝุ่นเหมือนเดิม เพราะว่ารองพื้นมันหนักแล้ว ถ้าทาแบบแป้งพับมันจะยิ่งเป็นคราบเวลาเราถูอย่างนี้ แล้วแบบใช้แป้งฝุ่นแล้วมันจะทำให้แบบมันเซ็ตตัวแล้วหน้ามันแห้งแบบไม่เป็นมันๆกว่า ส่วนวันชีวิตธรรมดาเน้นแบบ <coughs> ใสๆอะไรนะคะ ก็อย่างที่เคยรีวิวไปของ Baby Kiss เลยทาเลยนะคะ แบบแทนที่เราจะออกไปจากบ้านแบบหน้าโทรมๆสดๆอะไรอย่างเงี้ย เราใช้อันนี้ดีกว่า มันทำให้หน้าเราแบบดูมีชีวิตชีวาขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่โทรมนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบใต้ตาดำคล้ำๆหรือจะแบบมีจุดหมองคล้ำเวลาไม่แต่งหน้าทาอันนี้เข้าไปก็แบบดูสดชื่นดูเฟรชขึ้นมาแล้วนะคะ อย่างสีม่วงเนี่ย ถ้าสีม่วงกับสีเขียวถ้าสีม่วงคนที่ไม่ค่อยมีรอยเท่าไหร่แต่หน้าหมองคล้ำหรือหน้าซีดทาสีม่วงจะดีมาก มันจะทำให้หน้าเราแบบดูสดชื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบมีชีวิตชีวาดูไม่โทรมนะคะ ส่วนถ้าสีเขียวสำหรับคนที่แบบ ผิวหน้าเป็นแดงๆ หรือว่ามีรอยแดงเยอะๆ ทาสีเขียวจะกลบรอยแดงได้ดี แล้วก็ทำให้หน้าดูสว่างใบๆขึ้นนะคะ ส่วนถ้าใครมีรอยจุดด่างดำบ้างนะคะ รอยสิว รอยกระแบบแคตตี้นะคะ ใช้เป็นตัวนี้ เพราะมันจะช่วยปกปิดพวกรอยได้บ้าง แต่มันไม่ได้ปกปิดแน่นเหมือนไอตัวรองพื้นไอ้นี่นะ แต่มันเหมาะกับชีวิตประจำวัน เพราะมันแบบบางเบาสบาย แล้วก็มีพวกบำรุง พวกแบบกันแดดอะไรเงี้ย ทำให้ไม่หนักหน้านะคะ เพราะว่าอะไรที่เราทาทุกวันเราอย่าไปทาอันหนาๆเลย เดี๋ยวเวลาเราล้างเนี่ย ถ้ามันเราล้างไม่ออกมันจะอุดตัน แต่อันนี้มันบางเบาแล้วมันล้างได้ง่ายกว่านะคะ ก็มีเท่านี้ แต่ว่าถ้าอยากแบบเพิ่มแบบดีกรีให้มันแบบปกปิดมากขึ้นก็ผสมกับรองพื้นซิดเล่ได้ เช่นแบบ จะไปเดินสยามออกเดทหรืออะไรอย่างนี้ เป็นวันธรรมดาที่พิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เท่านี้ แหละไปแล้ว บ๊ายบาย วันนี้ทาลิปสีนี้ วันนี้นะคะ คาตี้ทาลงอันนี้ก่อน อ๋อ อันนี้มันคืออันเนี้ย มันคือของ Baby Kiss อันนี้ นี่นะคะ แต่ว่าใช้หลอดทดลองอยู่ เพราะว่านี่มันก็จะเป็นกอสกอสอย่างนี้ใช่ไหมคะ ลงอันนี้เสร็จ ตามด้วยอันนี้ แล้วก็ตามด้วยอันนี้ ข้างในก็จะออกมาเป็นลุคอย่างนี้ เรียงกันให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวมีคนถามคลิปนี้ลิปสีอะไรนะคะ Baby Kiss ตามด้วย Yves Saint เบอร์ 30 แล้วก็ Dior เบอร์ 525 ทาข้างในก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ บ๊ายบาย